สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา รีวิวและแนะนำ Smartwatch น่าใช้ปี 2020 นะครับผมในราคาไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ 2 ตัวนะครับผมในรุ่น Amazfit Bip Lite และก็ Amazfit Bip U นะครับผม ราคาอยู่ประมาณ 1,000 กลางๆถึง 1,000 ปลายๆนะครับผมก็ หน้าตาตัวนี้นะครับผมออกมา ดีไซน์ออกมาได้ คล้ายกันมากนะครับผมจะแตกต่างในส่วนของฟังก์ชัน เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วแต่การใช้งานนะครับผมจะตอบโจทย์ ผู้ใช้งานโดยเฉพาะนะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของที่เปิดตัวมาล่าสุดนะครับผมในปี 2020 นะครับผม จะเป็นชื่อว่า Amazfit Bip U นะครับผมที่ผมได้รีวิวมา 2-3 วันที่แล้วนะครับผมก็ตัวนี้ออกมาล่าสุดนะครับผม แต่ก็ตัวนี้ออกมาได้ประมาณ 1 ปีนะฮะก็เป็นรุ่น Amazfit Bip Lite นะครับผมจะมี 2 รุ่นนะครับผมจะ Amazfit Bip U Amazfit Bip ธรรมดาแล้วก็ Amazfit Bip Lite นะครับ Bip Lite กับตัว Bip U Bip Lite กับตัว Bip ธรรมดาจะแตกต่าง ที่แบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็ GPS นะครับผม นี่ผมจะแกะตัว Bip Lite ออกนะฮะ ตัวกล่องจะสวยกว่า Amazfit Bip ธรรมดานะครับสำหรับ Amazfit Bip Lite นะฮะ อันนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับผมก็ ใช้งานมาพอสมควรนะครับสำหรับ Amazfit Bip Lite นะฮะส่วน Amazfit Bip U ตัวนี้ผมได้มาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับผมตัวนี้ผมแค่ทดลองมารีวิวนะครับผมใช้งานดีนะฮะถ้าใครสนใจก็อย่าลืม ทักแชท เพจผมมาได้นะครับผมขายแค่ 1,590 บาทรวมค่าส่งนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 790 บาทรวมค่าส่งนะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืม เข้าไปติดตามในเพจผมแล้วก็ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ ทักแชทมาได้เลยนะฮะถ้าใครสนใจนะครับ เป็นสินค้ามือสองสภาพดีทั้งสองนะครับ เรามาพูดคุยเรื่องรายละเอียดกันนะครับผมสำหรับดีไซน์2ตัวนี้ คล้ายกันนะฮะ ในส่วนของ ฟังก์ชันนะฮะ เรามาพูดถึงในส่วนของหน้าตากันก่อน หน้าตาก็ออกมาคล้ายกันมากนะครับผม ตัว Amazfit U ฝั่งขวามือของผมจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับผม ขนาดหน้าจออยู่ที่ 1.45 นะครับ ส่วนตัวนี้อยู่ที่ 1.28 นะครับ ก็ ถ้าดูเผลอๆตัวนี้ตัวฝั่งขวาจะสวยกว่าเพราะว่าเป็นจอสี ส่วนนี้จะเป็นจอแบบ Transflective นะครับ คือจอ ไม่มีจอมีสีซีดแต่ว่ามันทนต่อแสงแดดนะครับผม ยิ่งแสงสว่างยิ่งสว่างนะครับผม แต่ว่าพอเวลาอยู่ที่แสงน้อยมันจะมองไม่เห็นนะฮะ ในส่วนของดีไซน์ข้างๆนะครับผม ปุ่มก็จะอยู่ปุ่มฝั่งขวาปุ่มเดียวนะครับผม จะเป็นปุ่มวงกลม ตัวนี้จะเป็นปุ่ม สีจะออกสี เงาเงาครับ ตัวนี้จะเป็นสีเงา แต่ว่าจะเป็น แบบแบนนะฮะ นี่จะเป็นแบบนูนนะฮะ ในส่วนของ วัสดุก็คล้ายกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้วัสดุของ Amazfit Bit U นะฮะ จะเป็นสีที่มันเหมือนทูโทนนะครับผม ตัวข้างบนจะเป็นสีเหมือนสีขรุขระฮะ แต่ว่าฝั่งนี้จะบางนิดนึงฮะ ตัว Amazfit Bit Lite จะบาง ในส่วนของสี ข้างบนนะฮะ ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับ จะใช้งานเซ็นเซอร์ก็เหมือนพวก Amazfit GTS พวก Amazfit GTR พวกนี้นะฮะ ก็ Amazfit จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับ ในส่วนของ Bit Lite ยังเป็นตัวเก่าอยู่ฮะ นอกจากหน้าจอที่มันเป็นสีแล้วนะครับผมที่แตกต่าง อย่างแรกคือราคาตัวนี้อยู่ที่ 1,400 กว่าบาทนะฮะ ตัวนี้อยู่ที่ 1,890 บาทนะครับผมก็อย่างที่ว่าฮะเพิ่งเปิดตัวมาไม่เกินเดือนนะฮะ ไม่ถึงเดือนนะครับที่เปิดตัวนะครับ ก็ราคาก็จะแพงกว่านิดนึงนะฮะ แล้วก็มาพูดคุยในส่วนของฟังก์ชันนะฮะ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับผมก็อย่างที่ได้รีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับส่วน Amazfit Bit U นะครับว่า ฟังก์ชัน ในส่วนของฟังก์ชันออกมา ใส่มาแบบจัดเต็มมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ ออกกำลังกายที่มีโหมดกีฬามากกว่า 60 โหมดนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของฟังก์ชันที่ควรจะมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวัดออกซิเจนในเลือด การติดตามประจำเดือนของผู้หญิง การวัดความเครียดนะฮะ เป็นต้นนะครับผมก็ การ วัดอัตราการเต้นของหัวใจ 24 ชั่วโมง การวัดการนอนหลับนะครับ มีครบนะครับผมในส่วนของ ตัวนี้นะฮะ ส่วนข้อแตกต่าง 2 ตัวนี้นอกจากจอนะครับในส่วนของข้อที่ 2 ก็คือ แบตเตอรี่นะครับถ้าใครชอบแบตเตอรี่ที่มัน ทนไม่ต้องชาร์จ 1 สัปดาห์หรือว่า 2-3 วันแล้วก็ 2 สัปดาห์นะครับแนะนำนะครับผมตัวฝั่งซ้ายนะครับผม Amazfit Bip Lite นะครับผม แบตเตอรี่ที่เขาเคลมมา ใน รายละเอียดของสินค้านะครับก็คือถ้าเชื่อมต่อบลูทูธก็คือใช้งานปกติ แบบเชื่อมต่อกับอุปกรณ์โทรศัพท์จะอยู่ได้ประมาณ 45 วันนะฮะ ในส่วนถ้าเรา standby ก็คือไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธจะอยู่ได้ประมาณ 120 วันนะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของ Amazfit Bip U นะฮะ แบตเตอรี่มันจะการใช้งานก็ไม่เกิน 9 วันนะครับที่เขาได้เคลมมาก็ ต้อง แลกด้วยฟังก์ชันที่มันครบครันและก็จอที่มันเป็นสีนะครับผมก็แบตเตอรี่ก็การอายุการใช้งานก็จะสั้นนิดนึงนะครับผมก็ปกตินะครับ ในส่วนของขนาดหน้าจอก็ต่างนะครับผมหน้าจอของ Amazfit Bip U มันจะใหญ่กว่านะครับผมก็อยู่ที่ 1.45 ส่วน Bit Lite อยู่ที่ 1.28 นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ ต่างกันนะครับก็คือในส่วนของวัสดุหน้าจอนะครับผม ตัวนี้จะแข็งแรงกว่าแล้วก็ จะ กันรอยขีดข่วนได้ดีกว่าเพราะเป็นกระจก Gorilla Glass 3นะครับ แล้วก็ ในส่วนของการกันน้ำนะครับผมตัว Amazfit Bip U อยู่ที่ 50 เมตรนะครับแต่ Bit Lite อยู่ที่ 30 เมตรแค่นั้นนะครับ ก็การใช้งานจริงก็ถ้าไม่ได้สายว่ายน้ำก็เพียงพอนะครับสำหรับ 30 เมตรนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่พลาดไม่ได้คือ Amazfit Bip U มีภาษาไทยนะครับผมเมนูภาษาไทยการแจ้งเตือน ก็จะไม่มีคำว่าอักษร หรือว่าสะลอยนะครับเพราะว่ามัน ใช้งานภาษาไทยเต็มระบบนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Amazfit Bip Lite ยังเมนูยังเป็น global version ภาษาอังกฤษอยู่นะครับผม แต่ว่าการแจ้งเตือนแอปก็ยังเป็นภาษา ไทยได้นะฮะ แต่ว่าต้องไปตั้งค่าหรือว่าต้องไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ แต่สะมันก็จะลอยนะครับในบางข้อความนะครับ ผมก็ ที่เห็นได้ชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถ้าเป็นการเล่นกีฬานะครับผม แต่ ต้องขยัน ไม่ถึงว่าต้องขยันก็คือถ้าชอบ เป็นพวกชอบเล่นกีฬาก็ผมแนะนำตัว Bit U มากกว่าเพราะว่าโหมดกีฬามันมีเยอะ แล้วก็จอที่มันเป็นสีมันจะได้สีสันในการเล่นกีฬาด้วยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญมี GPS ในตัวนะครับ แต่ Amazfit Bip Lite ไม่มี GPS นะครับผม จะมีในส่วนของ Amazfit Bip ธรรมดานะครับ ตัว Amazfit Bip Lite เหมาะกับพวกที่ใช้งานแบบลุยๆมากกว่านะครับผม อย่างเช่น ใช้งานแบบไม่ต้อง ระมัดระวังนะครับผม เพราะว่าจอที่มันเป็นสี ก็คือมันสู้แดดนะครับผม แล้วก็ กันรอยขีดข่วนเยอะนะฮะ ทนกว่า แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบตเตอรี่ที่มันอึดมากนะครับผม เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบชาร์จแบตนะครับผม ก็คือชาร์จ 100% ก็คือชาร์จอีกทีก็คือหาที่ชาร์จไม่เจอประมาณนั้นนะครับผม แต่ใครชอบก็ แตกต่างส่วนดีไซน์ก็คล้ายๆกันนะครับผมคลิปนี้ ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยหรือว่าคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมให้เพิ่มส่วนไหนแก้ไขส่วนไหนบอกได้นะครับผม EP หน้าผมจะมารีวิว นาฬิกาน่าใช้นะครับผม Smartwatch ปี 2020 อีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ